ก็จะเป็นเล่มสีดำล้วนนะครับ เฉียบขาดเฉียบขาด มา สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand นะครับคลิปนี้นะครับตอนแรกว่าจะมารีวิวดาบอยู่ที่เขื่อนนะ ตอนนี้ผมอยู่บนเขื่อนนะครับเป็นเขื่อนเก็บน้ำนะครับ ห้วยสัก นี่ตอนแรกว่าจะมีมารีวิวดาบตรงนี้แหละแต่ฝนตกซะแล้วนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศบนเขื่อนมาฝากก็แล้วกันนะครับเนาะส่วนการรีวิวนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่ร้านนะครับกลับไปรีวิวกันที่ร้านนะก็ขนดาบมาเต็มหลังรถเลยนะครับตอนนี้ ไม่ได้รีวิวซะแล้วเดี๋ยวกลับไปรีวิวที่ร้านกันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวดาบกันที่ร้านกันแล้วกันนะครับติดตาม โอเคครับก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับเนาะก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ทำคลิปมาลงช่อง YouTube เลยเนาะก็อาจจะมี FC ถามหาบ้างนะครับมีแฟนๆถามหาบ้างเนาะบางคนก็ตามมาจากกรุงเทพนะครับตามมาที่ร้านเลยนะครับก็ไม่ค่อยเจอผมนะครับเพราะว่าช่วงหลังผมสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องหลัง นะเป็นกระดูกหลังนะครับกระดูกหลัง เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกเนี่ย มันหายไปนะครับปกติกระดูกของเราจะมีอยู่เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเป็นป้องเป็นป้องแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ป้องที่มันเชื่อมต่อกันตรงเนี้ยของผมมันหายไปนะครับมันเหลือนิดเดียวนะครับมันทำให้กระดูกหลังผมเนี่ยไม่ดีนะเวลายกของหนักนะเวลายกของหนัก หลังจะปวดนะครับหลังจะปวดแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาคือ งอนะครับหลังมันจะงอเป็นตัว S แบบนี้เลยนะครับเป็นตัว S เลยนะครับงอแบบนี้เลยนะเวลาผมยืนตรงๆนะมันจะงอแบบนี้ นี่แหละคือปัญหาสุขภาพของผมนะครับแล้วก็ช่วงหลังนี้นะผมก็จะไปเปิดร้านกับข้าวนะเปิดร้านกับข้าวเป็นร้านหมูกรอบนะเป็นร้านหมูกรอบนะครับอยู่ที่ประตู2ราชภัฏเชียงรายนะครับเนาะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆราชภัฏเชียงรายก็ไปแวะชิมได้นะครับส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยว่างนะก็เลยไม่ได้ว่างมาทำคลิปรีวิวดาบให้ได้ชมกันนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้นะครับว่าเวลาที่เราอยู่หน้าเตาแล้วเราจะไม่ว่างนะครับเราจะรันคิวไปเรื่อยๆนะยิ่งลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะไม่ว่างนะครับเราก็จะทำงานหน้าเตาไปเรื่อยๆเลยนะครับจะไม่ได้จับมือถือจะไม่ได้ทำคลิปจะไม่ได้รีวิวดาบอะไรเลยนะครับเนาะโอเคคลิปนี้นะครับเราก็ เป็นคลิปแรกที่มาเปิดตัวรีวิวดาบอีกครั้งนะครับ ก็หาเวลาว่างปิดร้าน 3 วัน ช่วงนี้ปิดร้าน 3 วันเลยนะครับ เพื่อจะกลับมาทำคลิปรีวิวนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวดาบให้ชมกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาเล่มไหนมารีวิวให้ชมนะเดี๋ยวก็ไปเลือกดูกันแล้วกันว่าจะรีวิวเล่มไหนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เอาตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้จะเป็น ดาบของคิวบิลนะคิวบิลตัวนี้ก็จะเป็นชิรานะครับพวกนี้จะเป็น 1060 สีดำตัวนี้ 1060 สีดำแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิราสยะนะครับ ติดเขาควายด้วยเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็น 1060 สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิราติดเขาควายเหมือนกัน นะครับวากิก็มีนะวากิก็มี ตัวนี้จะเป็นงานสั่งทำลูกค้า 2 ตัว นะครับทันโตะที่10ทันโตะสปริงจะเหลือตัวนี้นะครับ นี่เนาะตัวนี้ก็เป็น 1060 สีดำล้วนดำล้วนดำเงาสวยงาม ตัวนี้ก็ 1060 สีน้ำตาลดำ กระบี่นะครับกระบี่สั่งทำกระบี่สั่งทำลูกค้า ยังไม่ติดต่อมาเอานะครับ ถ้าอีกเดือนหนึ่งถ้าลูกค้ายังไม่ติดต่อมาผมก็จะจำหน่ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานพรีเมียมงานพรีเมียม T10 พรีเมียมตัวนี้จะเป็นตีทบฮอนซันไมราคาอยู่ที่ 35,000แล้วก็ตัวนี้จะเป็น T10 นะครับเป็น T10 สีดำล้วนสีดำล้วน ซื้อบาก็จะเป็นลาย นกกระเรียนนะครับเป็น กรงล้อเหล็กกรงล้อเหล็กนกกระเรียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น 1060 นะครับสีดำทองดำทองสวยงามแบบนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่แล้วก็จะมีอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปลง YouTube กันต่อนะครับนะ เดี๋ยวก็มาอัปเดตงานให้เรื่อยๆนะครับก็จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มมาทำคลิปให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะโอเคครับต่อเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจะเป็นรีวิวตัว 1060 แท้ก็แล้วกันนะเพราะว่าตัว 1060 แท้ตอนนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 เล่มนะครับ6เล่มเดี๋ยวจะรีวิวในคลิปนี้แล้วก็จะเลือก 1 เล่มไปฟันทดสอบนะครับก็จะเป็นฟันขวดน้ำนะครับฟันขวดน้ำวางเรียงกันให้ชมก็แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเหลือเล่มไหนกันบ้างนะครับนะ ก็เล่มแรกเลยนะฮะเล่มแรกเล่มนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำสีดำด้านผิวส้มนะครับดำด้านผิวส้มนะแบบนี้เลยดำล้วนดำล้วนสีดำด้านผิวส้มแบบนี้ด้ามจับก็กระเบนแท้สีขาว2หมุดไม้ไผ่นะครับ2หมุดไม้ไผ่เนาะซือบะตัวนี้จะเป็นลายแบบนี้ นี่นะลายแบบนี้เลยลายตามนี้เลยนะครับซือบะเนาะนี่เลยนะครับเนาะ ต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะออกเป็นสี ดำแดงดำแดงนะครับดำแดง ฝักสีดำแดงมุกแบบนี้สวยงาม สวยงามเลยนะเชือกพันฝักสีดำนะครับ ด้ามจับกระเบนแท้สีขาว2หมุดไม้ไผ่นะครับซึบะจะเป็นลายนักรบสมุไรแบบนี้ นี่เลยนะครับนะ ต่อไป ดูเล่มต่อไปก็แล้วกันนะครับต่อไปจะเป็นเล่มนี้นะครับเป็นสีดำเงาดำเงาแล้วก็จะมีฝอยหยดน้ำสีทองแบบนี้ สวยงามสวยงามเชือกมันฝักสีดำเส้นใหญ่นะครับด้ามจับกระเบนแท้สีขาว2หมุดไม้ไผ่นะครับซึบะลายมังกรนะตัวนี้จะเป็นซึบะลายมังกรนะครับเห็นหัวมังกรไหม นี่นะครับ รูปทรงซึบะจะเป็นแบบนี้สวยงามตัวนี้สวยเลยนะ สวยเลยดำทองนะครับต่อไป ดูเล่มถัดไปนะครับเล่มถัดไปจะเป็นเล่มสีน้ำเงิน น้ำเงินดำน้ำเงินดำนี่เลยนะครับ ด้ามจับกระเบนแท้สีขาว2หมุดไม้ไผ่ผ้าสีดำนะครับซึบะลายนักรบสมุไรเหมือนกัน นี่นะ ฝักดาบก็สีน้ำเงินน้ำเงินแบบน้ำเงินดำนะมีควันฟุ้งๆเป็นสีดำด้วยนะครับแบบนี้เลย นี่เลยแล้วก็สเกโอนะครับสีดำเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ สวยงามสวยงามดูเล่มถัดไปเล่มถัดไปนะครับ เล่มถัดไปก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลดำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ฝักดาบสีน้ำตาลแบบนี้น้ำตาลดำผิวส้มนะครับ เชือกมันฝักนะครับ เส้นใหญ่แข็งๆสีดำนะครับด้ามจับกระเบนแท้สีขาว2หมุดไม้ไผ่เนาะแล้วก็พันด้วยผ้าสีดำซึบะตัวนี้จะเป็นลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับลาย หัวกิเลนหรือเปล่า นะ จมูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ลายหัวกิเลนหรือเปล่านะครับตัวนี้ โอเคเล่มสุดท้ายมาดูเล่มสุดท้ายกันเล่มสุดท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำเงาเล่มนี้ก็สวยนะดำเงาเลยดำเงา ดำดุแบบนี้นะครับเชือกมันฝักสเกโอสีดำเส้นใหญ่แข็งๆเนาะแล้วก็ด้ามจับกระเบนแท้สีขาวสองมูลไม้ไผ่พันด้วยผ้าสีดำซึบะจะเป็นลายมังกรตัวนี้สวยมากลายมังกรสวยๆเลยนะ แบบนี้เลยลายมังกรสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใบดาบนะใบดาบทุกเล่มก็จะเป็นเหล็ก1060นะครับเหล็ก1060แท้เนาะต่างกันที่จะมีร่องเลือดหรือไม่มีร่องเลือดเท่านั้นเองนะครับนะ เดี๋ยวผมถอดฝักดาบให้ดูก็แล้วกันรอสักครู่ โอเคใบดาบก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับเล่มแรกนะครับเล่มแรกไล่จากตามรีวิวเมื่อกี้เลยนะครับนะผมเรียงตามรีวิวเมื่อกี้เลยก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็น2ร่องเลือด2ร่องเลือดคู่นะครับนี่เลยเนาะ2ร่องเลือดคู่ทั้ง2ฝั่งนะครับสันหนา8มิลเปิดคม 100% เหมือนกัน เล่มที่2นะครับเล่มที่2ก็จะเป็น2ร่องเลือดคู่เหมือนกัน นะครับสันหนา8มิลเปิดคม 100% เหมือนกันนะครับเล่มที่3จะเป็นยูโนคุบินะครับยูโนคุบิสุกุรินะนี่เลยนะครับ1ร่องเลือดสั้น2ร่องเลือดยาวสันเว้าลงไปนะครับแบบนี้เลยสวยงามยูโนก็สวยนะครับ ยูโนเหลืออยู่2เล่มนะที่เหลือจะเป็นแบบ2ร่องเลือดหมดเลยนี่ก็เป็น2ร่องเลือดตัวนี้เป็นยูโนคุบินะครับตัวนี้ก็เป็น2ร่องเลือดนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ1060นะครับจะไม่มีใบเต็มหรือจะไม่มี1ร่องเลือดนะจะเป็น2ร่องเลือดกับยูโนคุบิเท่านั้นนะครับตอนนี้เหลือเท่านี้นะครับส่วนราคานะส่วนราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 2,350 นะครับ 2,350 นะครับ ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะ ท้ายคลิปต่อจากนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาไป1เล่มนะครับไปทดสอบให้ชมกันแล้วกันนะครับว่ามันฟันได้จริงนะครับใช้งานได้จริงแน่นอนเปิดคม 100% นะครับตัวนี้ยังไม่มีการลับคมเพิ่มนะเป็นคมเดิมๆจากโรงงานนะครับใครอยากได้คมกว่านี้ก็ลับคมเพิ่มได้นะแบบคมกดกระดาษเลยก็ได้นะ ตัวนี้ก็ 2,350 บาทส่งฟรีเนาะของที่จะได้ในกล่องก็จะมีกล่องมีน้ำมันมีใบ cer นะครับมีกล่องมีน้ำมันใบ cer ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อให้ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชมการทดสอบกันไป้าย โอเคครับผมก็เลือกมา1เล่มนะก็จะเป็นเล่มสีดำล้วนนะครับดำล้วนผิวส้มเนาะตอนนี้ก็มีขวดน้ำอยู่แค่2ขวดนะครับ <laughs> ผมหาได้แค่2ขวดนะไม่ได้เตรียมไว้นะครับมาที่บ้านก็ไม่ได้เตรียมไว้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวฟันให้ดูกันละกันตัวนี้จะเป็น2ร่องเลือดนะครับ2ร่องเลือดคู่นะครับฟันสดๆนะครับไม่มีการตัดต่อแล้วก็ไม่มีการลับคมเพิ่มนะครับหยิบมาแล้วก็ฟันเลยตอนนี้ฝนก็เริ่มลงแล้วนะครับฝนเริ่มลงแล้วนะเห็นไหม ฝนลงเม็ดแล้วนะครับก็จัดกันกลางสายฝนแบบนี้อ่ะช่วยถือหน่อย นี่นะครับ2ร่องเลือดนะ นี่เลย2ร่องเลือดคู่นะครับ มา คมเดิมๆนะครับ เก็บขาดเก็บขาด นะ เก็บขาดเลยเปิดคม 100% นะเปิดคม 100% แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็แค่ 2,350 บาท 2,350 บาทใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะโอเคครับวันนี้ก็เปิดตัวด้วยคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ พาเดิมมาแล้ว